สะเดา สะเดาฝรั่ง สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ยกำลังกินพี่น้อง นี่ กำลังแซ่บแซ่บ สวยมาก นี่นะ เก็บก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย เสร็จแล้วเอายอดอวบๆอยู่ในดงมันไม่ต้องกลัว <laughs> เลือกได้เลย นี่โอ้อ่อนๆพี่น้อง
เหนียวกัน
บื้อ โอ้ยดูผักค่ะ
อย่าหักให้ดู ปั้ว
พอแล้ว
<laughs> ปั้ว
แกงขี้เหล็กหน่อย
เราหญิง เราเอาแค่นี้
อันนี้อีก
เดี๋ยวเราไปเอางามๆไป
<laughs> นี่ พี่น้องเอ้ย ขาก็ไม่ถึง <laughs> ผู้เตี้ย <laughs> ผู้เตี้ยขาก็ไม่ถึง นี่แม่พี่น้องเอ้ย อ่อนๆงามๆอ้วรั่ว คุณล่ะ นี่ ดอกไม้สวยสวยเนาะพี่น้อง นี่นี่ สวยงามเนาะ บื้อ พี่น้องเบิ่งนี่ ป้าติโทอีพ่ออีแม่ เอาเอาเก็บไม่ใหญ่
นี่นี่
เลยจ้า ที่รักเก็บเลยที่รัก <laughs> ดีนะอยู่ในดงฝรั่งนะเนี่ย
โอ้จะดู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 ให้ดูใกล้ๆจ้ะ
<laughs> นู่นนะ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 อุ
เอาไปแกงจ้าเอาไปแก้
ยแกงแกงแกง
ง
เก็บรถเก็บรถ
อุ้ยอันนี้ยิ่งกำลังงามจ้ากำลังงาม
พูดอะไร พูดอะไรอวดหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บซะเลย <laughs> เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอ้ย แย่งได้แย่ง เก็บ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 
เดี๋ยวหนูจะไปเก็บฝั่งนู้นให้พี่เก็บฝั่งนี้ก่อน
โอ้ยเก็บเลยเก็บไปกันเนี่ย เดี๋ยวจะโน้มลงมาให้
บอ
อ่ะเก็บเลยอ่ะเก็บเก็บเก็บให้เก็บอ่ะ
บอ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  บอบอบอ โอ้ยเนาะ
เก็บ
ไม่อยากแย่งอะนะ
อุ้ยไม่ได้แย่งเยอะแยะ ขนไม่หมดไหมเนี่ย
โอ้
รถสิบล้อ
เอารถสิบล้อมาใส่
ใช่
ดีนะที่นี่ไม่ไม่ค่อยมีคนไทยอยู่เท่าไหร่เขา
เยอะแยะจะมาแย่ง
ฝรั่งเขาไม่รู้จักเก็บกินอย่างเรา คนไทยก็เก็บเอาไปกินเจออะไรก็กิน <laughs> กินได้อะ
กินได้กินได้อ่ะ อ่ะ
ก็มันกินได้ก็เก็บสิ
กินได้กินได้หักไปเลยหักไปเลยกิน
เอาเอาอันใหญ่ดีกว่าอันเล็กไม่เอา
โอ
นี่
เค
นูนเขียว อือเลย
อ่ะ
กินได้ทุกยอดเลยนะเนี่ยทุกคน
กินได้กินได้อ่ะเก็บเก็บเก็บ
อุ้ยงามแท้ๆแต่ว่าต้องกิน
ใจดี
ทำให้มันสุกๆก่อนนะลวกน้ำทิ้งก่อนนะทุกคน เพื่อความปลอดภัย
ลวกเหมือนสะเดาบ้านเราจ้ะ
เออลวกน้ำทิ้งก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปแกง โอ้ เต็มมือแล้วจ้ะ
โอ้
เสียงหักดังป๊อปะปั้วปะปั้วปะ
พระเจ้ายอดมันจอดมาก
โอ้นู่นนู่นนู่น
ปัว เก็บเหมือนอะไรนะ ผักผักน้ำเมืองจีนเหรอ
เกาหลีป่ะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยเนาะ
นั่นแหละมีหมดเลยเออ โอ้ย
อวบมากเลยนะเนาะ
ตาย
เอาเหลือไว้เอาเหลือไว้เป็นบางยอด
ให้เขา
ให้มันติดต้นบ้าง <laughs> มันก็จะโกนเกิน
ปะชะดะ
<laughs> นู่นน่ะ
งามกว่าหน้าคนอีก
<laughs> นี่อันนี้ก็กำลังจะอ่อนๆพี่น้อง นี่นะ อ่อนๆอ่อนอ้วรั่ว นะ ถ้ามันอ่อนอันไหนที่มันอ่อนมากเกินไปเราไม่ต้องเก็บไปนะเอาที่มันแบบ เอาไปแกงพอดีนะนะ อ่อนเกินมันก็จะ มันก็จะขมเกินไปนี่นะ โอ้ย บอกให้แฟนโน้มให้ <laughs> อู้ นี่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  โอ้ยสวยจริงๆ เอาลงมาอีกนิดนึงสิ Come down little bit โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ นี่โอเค enough หุย งามแท้ๆ เขียวอื้อหลือเลยเนาะ นี่ โอ้ สวยงาม เอา เอาอันนี้ก่อน อันนี้มันโน้มมาแล้ว ลมโน้มมาให้ นี่นี่นี่ ลมโน้มมาให้ นี่ไหม
นั่นค่ะ
โน้มให้หน่อยค่ะ โอ้ย ขอบคุณเด้อ พูดล่ะ โอ้ย พูดล่ะ โอ้ย โดนข้อมัน มันก็เลยไม่ออก โอ้ย นี่อีกหน่อยนึง พอละพอละ อืม เอาละ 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 เอามาทางนี้แท้ นี่แม่ นี่แม่ นี่ นี่แม่ นี่ นี่แม่ นี่ ปะโถ
ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีก
ดูนะ โอ้ย สวยงามแท้ๆ นี่อีกกิ่งนี่แม่ นู่นแม่ เขียวๆโอ้โห
อ๋อ
มันอร่อยนะทุกคน มันไม่ได้ขมปีเหมือนสะเดาบ้านเรานะ
มันกำลัง
มันมีขมๆมันๆน่ะทุกคน ถ้าใครเคยกินสะเดามันจะรู้นะ สะเดามันก็ยังขมกว่านี้หน่อยนะ อันนี้ยังไม่ ไม่ขมมาก ดู ทุกคนดู สวย อืม อืม รอด
จ้า มาช่วยกันปั้ว <laughs>
<laughs>
นี่
นะ
เดี๋ยวจะเก็บแบบมืออาชีพให้ดู
เฮาเอา เฮาเอาเลยเนาะ กิ่งบนนู่นพี่
<laughs>
นู่นนะกิ่งข้างบนนู่นน่ะ
ฮะ
นู่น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 ว้าเออ
เนี่ยเหรอ อื
อู้
ม
สวยแท้
สวยแท้งามแท้
กำลังแตกอ่ะ คือแบบเยอะมากทุกคน
เยอะมากดงเลยอ่ะ
เออ ดงดง
ทำยังไงจะเก็บหมดเนี่ย
สะเดาฝรั่งของแท้เลยนะเนี่ย
สะเดา เรียกว่าดงสะเดา ดงสะเดาหรือสะเดาดงเนี่ย
มาแล้ว อุ้ยเนาะ งามงามพอละ
ที่ดอกมันเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยอันนู้นเออ
เนี่ยเนี่ยดอกเหรอ
เออกำลังออกดอกอันนั้น เก็บเลย เก็บเลย หนูถ่ายให้เนี่ย เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะ เก็บเสร็จอ่ะ หนูจะเอาดอกให้เขาดู อันนี้อีกยอดนึงนะเออ นั่นไหม
ยอด
เออ
ยอดงาม
นะ
อ่ะอันนี้
อันนี้คือดอกมันทุกคน มันยังไม่แก่เลยทำไมออกดอก คิดว่าน่าจะเป็นดอกนะ เนี่ย
เนาะดอก
เนาะ อุ้ย สวยๆนั่นไงดอกที่แห้งไปแล้วเก่าแก่นู่นนะของปีที่แล้วนะ
น่าจะน่าจะออกดอกก่อนเลย ใช่ อืม
อู้สวยๆสวยๆ
ดูสินั่นน่ะข้างบนกำลังสวย
นี่กำลังแตกออก
ดึงถึงไหมเดี๋ยวดึงลงมาให้ดู
เด็ดยอดดอดใบ เห็นเห็นในนี้เห็นชัดอยู่ อืม สวยสวยทุกคน ดูนะ ความแตกต่างก็คือมันจะมีอยู่สองสี อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน นี่สีเขียวแบบที่เราเก็บไปนะคะ ส่วนอีกต้นนึงนะคะ ที่ขึ้นข้างกัน อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นสีแดง สีแดงนี่ก็คือจะถ่ายหนักหน่อยนะ ทุกคน <laughs> จะระบายเยอะมากกว่าไอ้สีเขียวอ่อนนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินกัน ส่วนมากก็จะเป็นจะกินสีเขียวๆนะคะ ทุกคนนะ ถ้าสีแดงเข้มขนาดนี้ก็จะละไว้นะคะ <laughs> ถ้าไม่มีจริงๆก็ถามว่าต้มน้ำทิ้งอ่ะกินได้อยู่นะคะ ต้มน้ำนานหน่อย แล้วก็เอาไปปรุงสุกนะคะ กินได้ แต่จะระบายเยอะนะ <laughs> คล่องแคล่ว <laughs> แล้วอันนี้นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนดูต้น björnbär นะคะ ก็คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่กำลังออกดอกสวยๆ นี่ เขาจะชอบอยู่กับใกล้ๆทะเลนะคะ ใกล้ๆทะเลค่ะทุกคน นี่จ้ะ จะขึ้นเยอะนะคะ จะมีเยอะมาก ที่ไหนมีทะเลนะ ต้นแบล็คเบอร์รี่จะอยู่เยอะ นี่ทุกคนดูดิ ต้นสูงท่วมหัวเลย พูนกำลังแตกใบ <laughs> กำลังออกใบ นู่น เหมือนยอดยอดมะกอกกำลังออกยอดอ่ะทุกคน มะกอกไอ้ที่เขาเอาไปตำใส่ส้มตำที่ลูกมันใส่ส้มตำกินอ่ะ โอ้โหเห็นไหมเฮ้ย สูงใหญ่ใช่ นี่ทุกคน ทะเล ลมแรงแรง จะพาทุกคนมาดูว่าเราจะมองเห็นหอยนางรมไหมนะคะ เมื่อวานนี้เราเดินมาคือตอนมันน้ำลงเรามาตอนประมาณสองทุ่มกว่ากับสามทุ่ม น้ำมันลง แต่วันนี้น้ำเปลี่ยนนะคะทุกคน น้ำทะเลนี่คือเขาจะเปลี่ยนทุกหนึ่งอาทิตย์ เปลี่ยนเวลาขึ้นเปลี่ยนเวลาลง หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนทีหนึ่ง สวยสวย อันนี้คือเมืองคุ้งซัมนะคะนั่นน่ะ มีสาหร่ายที่เขาบอกกินได้อะนั่นน่ะอยู่ข้างล่างเต็มหมด แต่พี่ฝนไม่เอานะคะ กินบ่เป็น นู่นน่ะเห็นไหม มองลงไปข้างล่างนู่นน่ะ สาหร่ายที่ใบใหญ่ๆอ่ะ แต่พี่ฝน ไม่รู้เขากินกันยังไงนะเขาบอกกินได้แต่ว่า เรายังไม่เคยกินเหมือนกัน คนที่เขาอยู่ที่นี่นานๆเนี่ยเขาจะรู้นะว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ แต่พี่ฝนยังไม่เก่งเท่านั้น ทุกคนดูน้ำทุกคนเรามา เจอหอยนางรมดูสิ ป๊าดหอยนางรม ตัวใหญ่แท้ โอ้น่ะ ตัวใหญ่มาก โอ้โห อยู่นี่อีกสองตัว ให้พี่เขาไปเอา ตัวนี้อ้วนนะเนี่ย ให้พี่เขาไปเอา ถังมาใส่แล้ว นี่ทุกคน ตายยังโอ้ยสามตัวติดติด สามตัวติดกันทุกคนดูนี่
อยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้ตัวคีบอ่ะเราจะได้
ป้าสามตัว นี่ทุกคน นี่กี่ตัวนี่ ได้กี่ตัว สาม เจ็ดตัวแล้ว ดูเถอะ ตรงนั้นกองกันอยู่นั่นน่ะกี่ตัวนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนั่นน่ะกองเอาเยอะอยู่นั่นน่ะ มีตัวตายมั่งป่ะไม่รู้ อันนี้ล่ะ ขาวๆอ่ะ ตายไหม หรือเปลือก เปลือกเปลือกโอ้อันนี้ตายแล้ว โอ้เสียดายได้ตัวใหญ่ไง ทุกคนทุกคนทุกคนตัวนี้ ตายไหม โอ้ โอ้ไม่ตาย ไอตัวนี้มันกระเทาะออกมาได้ ตัวนี้ยังอยู่ นี่ทุกคน เห็นไหม เก็บง่ายแท้เนาะ บ้านเรามันต้องไปกระเทาะกับหินเนาะอันนี้ไม่ต้องกระเทาะเลย อยู่ใครอยู่มัน นี่อีกตัวนึง นี่ นี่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  ทุกคนดูนี่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ทำไมมันเก็บง่ายอย่างนี้เนี่ย ตัวนี้ตายยัง ยัง เอาตายแล้ว <laughs> หอยแมงภู่ ฮ่า ตัวนี้ทีแรกนึกว่ายังไม่ตายตายแล้วอ่า <laughs> มีแต่เปลือก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็มีแต่เปลือก <laughs> อยู่ใต้สาหร่าย นี่ เกาะสาหร่ายตัวเบ้อเร่อเลย มีหอยแมงภู่มาด้วยทุกคน นี่ อันนี้ไม่ตายแน่นอน ตายไหม อยู่อยู่อยู่ นี่นี่ ตัวนู่น ถ้าหนักๆอ่ะยังไม่ตาย นี่นี่ ดูสิทุกคน อันนี้ เอาหินไปทุบแล้วมันแตก ตัวใหญ่มาก ดูสิแล้วดูนี่ นู่น <laughs> เป้งเลย ใหญ่มาก เนี่ย นี่เดินเก็บเอาเลาะๆเล่นๆข้างๆตลิ่งนะเนี่ย เยอะมาก
ข้างที่พักพอดี ติด
มีอีกเนี่ย ยังไม่ได้แกะออกเลย เนี่ยตัวอ้วนๆ หนูทุบไม่ได้อะพี่ เพราะว่าหนูทุบแล้วมันแตก พี่ต้องทุบเอง เนี่ยสามตัว ทุบให้มันแยกออกจากกันไง ถ้าไม่งั้นมันก็จะเปลืองเนื้อที่ ตัวนี้อ้วนมากนะเนี่ยทุกคนเห็นไหม เอวกลมเลย
อ้วนเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอ้วน
อ้วนเนาะ
ตัวใหญ่มากแล้วมันจะเหนียวตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันกำลังกิน
อืม เนี่ย หนูคิดว่าน่าจะมีไข่มุกข้างในแน่เลย เวลากินต้องระวังนะ หอยนางรมมันมีไข่มุกได้นะพี่เนาะ
นี่
อืม ตัวใหญ่มาก นี่ สะเดาเก็บมาคนละถุง แล้วพี่เขาก็เอามาถุงหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยได้สามหม้อสี่หม้อได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหอยนางรม หอยนางรมทุกคน นี่ เก็บมา เบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ ไม่กล้ากินตัวใหญ่เกิน <laughs> แต่สำหรับคนที่กินนะ ชอบมากเนาะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ดูสิ ใหญ่กว่ามือพี่ฝนอีกอะคิดดู อู้ เลิศมาก แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย